ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
ความสำคัญและการรักษาพระไตรปิฎก 1.11.6 การสังคายนาครั้งที่ 5 การจารึกพระธรรมวินัยเป็นภาษามคธ อักษรบาลีลงในใบลาน การรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล การสังคายนาครั้งที่ 5 เมื่อ พ.ศ. 433 มูลเหตุทางการคณะสงฆ์ชาวลังกาและทางราชการบ้านเมืองเห็นว่า พระธรรมวินัยที่ได้สังคายนาไว้นั้นมีความสำคัญมาก นับเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา พิทักษ์รักษาพระธรรมให้ดำรงอยู่สืบไป ด้วยวิธีการท่องจำก็อาจมีข้อวิปริตผิดพลาดได้ง่าย เพราะความจำของผู้บวชเรียนเสื่อมถอยลง การสังคายนาในครั้งนี้จึงได้ตกลงจารึกพระธรรมวินัยเป็นภาษามคธ อักษรบาลีลงในใบลาน พร้อมทั้งคำอธิบายพระไตรปิฎกที่เรียกว่าอรรถกถา นับเป็นครั้งแรกที่ได้มีการจารึกพระธรรมวินัยเป็นภาษามคธ อักษรบาลี เป็นลายลักษณ์อักษร พระไตรปิฎกลายลักษณ์อักษรจึงมีขึ้นเป็นฉบับแรกในพระพุทธศาสนา นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สองในลังกาทวีป สถานที่ อโลกะเลสถานะมะมันตะเรชนบทในลังกาทวีป ปัจจุบันคือวัดอาโลกะวิหาร เมืองมะตะรี ประเทศศรีลังกา องค์อุปถัมภ์พระเจ้าวัตตคามณีอภัย การจัดการพระรักขิตมหาเถระเป็นประธานและเป็นผู้ซักถามพระธรรมวินัย พระติสสเถระเป็นผู้ตอบข้อซักถาม มีพระสงฆ์ผู้เป็นองค์พระอรหันต์และพระสงฆ์ปุถุชนเข้าประชุมเป็นสังคีติกากสงฆ์จำนวนกว่าพันรูป ระยะเวลา 1 ปีจึงสำเร็จ ความรู้เพิ่มเติม สงครามกับชาวทมิฬ และความเสื่อมของศาสนาพุทธ เมื่อ พ.ศ. 400 เศษ มีพวกทมิฬเข้ามาตีและเข้าครอบครองอนุราธปุระในรัชสมัยของพระเจ้าวัตตคามณีอภัย เป็นเวลา 14 ปี ประเทศเกิดยุคเข็ญต้องกินเนื้อมนุษย์ ภิกษุสงฆ์อดอยากล้มตาย วัดต่างๆถูกทิ้งร้างเป็นผืนป่า ทั้งที่มหาวิหารและมหาเจดีย์รุวันวารี เหตุการณ์นี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ พระมหาเถระจำนวน 500 รูป เกรงว่าพระศาสนาจะสูญสิ้น พระธรรมคำสอนอยู่กับตัวบุคคล พระศาสนาคงถึงการอันตรธานหายไป จึงมีการประชุมกันที่อรุวิหาร ณ มาตะเล ทำการจารึกพุทธพจน์ลงในใบลานเป็นครั้งแรก ขณะลี้ภัย พระเจ้าวัตตคามณีอภัย ประหารมุขอำมาตย์นายหนึ่ง ทำให้มุขอำมาตย์ที่เหลือถอดใจละทิ้งพระองค์เผชิญหน้ากับกองโจร ได้รับการช่วยเหลือจากพระติสสะ ซึ่งอาศัยในคุปพุกันปรกะวิหารและช่วยไกล่เกลี่ยมุขอำมาตย์กลับมาช่วยพระองค์รวบรวมกองกำลังและสามารถครองราชย์ได้อีกครั้ง ได้อุปถัมภ์พระมหาติสสะสร้างวัดถวายคือวัดอภัยคีรีวิหาร จนทำให้พระภิกษุชาวมหาวิหารไม่พอใจ เป็นมูลเหตุให้คณะสงฆ์แตกออกเป็นสองคณะ คือคณะมหาวิหารและคณะอภัยคีรีวิหาร ตั้งแต่นั้นมาคณะสงฆ์ลังกาได้แตกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ แต่ยังเป็นนิกายเถรวาท มีลักษณะต่างกันคือ คณะมหาวิหารฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพระธรรมวินัยใดๆ แต่ยังตำหนิติเตียนภิกษุต่างนิกายว่าเป็นอลัชชี คณะอภัยคีรีวิหารเป็นคณะที่เปิดกว้าง ยอมรับเอาความคิดเห็นต่างนิกาย ไม่รังเกียจภิกษุต่างนิกาย เป็นพวกนิกายธรรมรุจิ มีความคิดเห็นเป็นอิสระ ต้อนรับทัศนะใหม่ๆจากต่างประเทศ ศึกษาทั้งเรื่องฝ่ายเถรวาทและมหายาน ภิกษุณีเทวสารามหาเถรี นำคณะภิกษุณีจากศรีลังกาไปอุปสมบทในภิกษุณีจีน จึงถือได้ว่าบวชถูกต้องตามพระธรรมวินัย เดินทางโดยเรือสินค้าไปเมืองจีนไปพบคณะภิกษุณีสงฆ์ของทางจีน ภิกษุณีสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมได้รับการอุปสมบทอย่างถูกต้อง เช่นพระภิกษุณีเสงกัว พระภิกษุณีเสิงเจิ้ง ราว พ.ศ. 917 ถึง 1003 พระภิกษุฟาเหียน เกิดที่ตำบลปูเอียน จังหวัดเพ่งเอี้ยน มณฑลเสนสี คำว่าฟาเหียน เป็นฉายา เมื่ออุปสมบทเป็นสมณะจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนาเมื่อปี พ.ศ. 942 ก่อนพระถังซัมจั๋งสังยาวราว 230 ปี ฟาเหียนเป็นสามเณรแต่ยังเล็กเติบโตอยู่ในวัดจนได้อุปสมบท มีวิริยะกล้าศึกษาพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาเห็นความประพฤติของภิกษุมหายานวิปริตไม่ลงรอยกัน ต่างฝ่ายก็อ้างว่าฝ่ายตนตนปฏิบัติถูกต้อง ไม่มีครูบาอาจารย์คนใดตัดสินใจได้ จึงตั้งจิตอธิษฐานเดินทางไปสืบหาพระคัมภีร์พระพุทธศาสนาที่ถูกต้องยังประเทศอินเดีย ความรู้เพิ่มเติม วัดอภัยคีรีวิหาร เป็นวัดเถรวาท มหายาน และวัชรยาน ตั้งอยู่ที่เมืองอนุราธปุระ ประเทศศรีลังกา ในความอุปถัมภ์ของพระเจ้าวัตคามณีอภัย เป็นวัดที่คู่กันกับวัดมหาวิหาร มีการจารพุทธพจน์ลงในใบลาน วัดอภัยคีรีวิหาร มีพระภิกษุจำนวนมาก มีเจดีย์ปราสาทศาสนวัตถุ และระบบชลประทานที่ก้าวหน้าภายในสำนัก สำนักอภัยคีรีวิหารเป็นแหล่งกำเนิดคัมภีร์วิมุตติมรรค อันเป็นปกรณ์หนึ่งที่มีความสำคัญของพุทธศาสนาเถรวาท พระอุปติสสเถระ ผู้รจนาคัมภีร์วิมุตติมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์ชั้นอรรถกถาประเภทประกรณ์วิเศษ อธิบายหลักธรรมในพระไตรปิฎกและไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นวิมุตติมรรค ทางแห่งความพ้นทุกข์แบบกระชับสั้น และพระสังฆมิตตเถรีผู้โต้วาทีมีชัยชนะเหนือคณะสงฆ์สำนักมหาวิหารและพระจักรพรรดิจีน ได้จัดราชทูตมาทูลขอภิกษุณีสงฆ์สำนักอภัยคีรีวิหารเพื่อประดิษฐานพระศาสนาพุทธ โดยมีพระเทวสาราเถรีเป็นหัวหน้าคณะภิกษุณีอุปสมบทให้ภิกษุณีจีนเพื่อความถูกต้องตามพระธรรมวินัย เดินทางโดยเรือสินค้าไปประเทศจีน และได้มีวัดภิกษุณีแห่งแรกในประเทศจีน พระจักรพรรดิถวายนามว่าวินฟุ พระเทวสาราเถรีอุปสมบทขึ้นที่วัดป่าใต้เมืองนานกิง และมีสตรีที่ได้รับการอุปสมบทครั้งนี้ถึง 300 รูป และพระภิกษุณีเสิงกวง ภิกษุณีเสิงเจิ้งได้รับการอุปสมบท มีการสืบทอดกันเรื่อยมา ในชื่อว่านิกายธรรมคุต ต่อมาพระสมณะฟานเหียนจึงจัดให้นำเรือสินค้านำคณะภิกษุณีไปเมืองจีนเพื่ออุปสมบทให้สตรีชาวจีนที่มีความเลื่อมใสในศาสนาพุทธ สวัสดีค่ะ